สวัสดีค่ะ ยังอยู่ในคลิปหมวดคลิปพิเศษอยู่นะคะ หมวดพิเศษของเราก็คือความรักคนโสดนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ กรกฎคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ ไพ่ของกรกฎ ช่วงนี้นะคะ อยากจะบอกว่า อื้อหือ สุดขั้วเลยอารมณ์นะคะ ขึ้นลงสุดฤทธิ์นะคะเป็นยังไงมาดูกันนะคะ อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ดูเรื่องความรักเนี่ยนะคะ จะมีไพ่สองใบชอบออกนะคะ คลิปนี้ก็ออกอีกนะคะ นี่ ซึ่งทั้งที่ก่อนจะจับแต่ละคลิปเนี่ย ดิฉันล้างไพ่ทุกครั้งนะคะ ก็ยังมา อ่า แสดงว่าเมื่อมันไม่มี มันอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าเราดู เอ่อ เขาเรียกว่าดูโดยรวมนะคะ เจ้าชะตาโดยรวมเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่ขึ้นมาสำหรับคนส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็น รายบุคคลมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ อ่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาตำแหน่งแรก ก็เป็นไพ่ที่ดีไหม มันก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่เมื่อมันไปอยู่ในตำแหน่งต้นๆเนี่ย มันเป็นการสิ่งที่อยู่ในใจเรานะคะ ก็หมายความว่า มันเป็นหมายถึงความสมบูรณ์น่ะนะคะ ช่วงนี้ก็คือหมายความว่าคุณอาจจะเจอคนรักแล้วนะคะ เจอ เจอ เจอคนที่รู้สึกเราชอบนะคะ เราถูกชะตา เราอยากสานสัมพันธ์ต่อเนี่ยนะคะ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ราบเรียบนะคะ เพราะว่า ไพ่ใบนี้มันขึ้นมาประกบกันมาเลยนะคะ ไพ่ดาบ นะคะ เอ่อ การมีรักครั้งนี้ของคุณเนี่ยนะคะ มันก็เลยอาจจะแปลได้ว่า เมื่อไพ่มันแสดงออกมาแบบนี้นะคะ หมายความว่า มันไม่ มันไม่ราบรื่นนะคะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนนะคะ มันเลยทำให้คุณเนี่ย เครียด ดูภาพนะคะ ปวดหัว นอนไม่หลับ คิดเยอะนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เดี๋ยวขอข้ามช็อตไปนิดนึงนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ทุกครั้งที่ดูความรักนะคะ แล้วถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย ให้คุณตระหนักเลยว่ารักครั้งนี้ของคุณเนี่ยนะคะ มันจะเป็นรักที่ค่อนข้างที่จะใช้คำว่า ลุ่มหลงอะนะคะ รักรักมาก จะตัดใจจากรักครั้งนี้เป็นไปได้ยากมากนะคะ คือมัน มัน มันไม่ใช่ว่า เอ่อ แค่ความรู้สึกรักนะคะ ความรู้สึกรักของไพ่ที่บอกมาเนี่ยมันมีหลายแบบ คือ รักแล้วแบบเหมือนสบายๆ แต่รักอันเนี้ยมันจะเป็นรักแบบ ลึกซึ้ง คือเหมือนขาดเขาไม่ได้อะ อ่า มันจะเป็นรักแบบ เอ่อ ไม่รู้สิ มันมีความรู้สึกยังไงนะ เหมือนกับ มันเยอะๆ มันดำดิ่งอะค่ะ มันลึกซึ้งมากนะคะ คือไม่สามารถที่จะสลุดออก เอ่อ สลัดออกได้นะคะ ใครก็ตามนะคะ ถ้ามีเจ้าชะตาที่มีตัวตน แล้วหยิบไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ไพ่ใบนี้เนี่ยให้ผลไม่เคยพลาดเลยนะคะ คือช่วงนั้นเนี่ยคุณกำลังอยู่ในช่วงของการ หลงนะคะ อยู่ในวงเวียนแห่งรักเลย คือคุณไม่สามารถส- สลัดเขาออกไปได้เลย เขานี่ติดหนึบในใจคุณเลยนะคะ อ่า มันเป็นไพ่ที่ถ้าจะบอกว่าดีก็ดีนะคะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันค่อนข้างมีอิทธิพลกับคุณค่อนข้างเยอะนะคะ คือรักก็จะรักมาก ถ้าเกลียดก็เกลียดมากนะคะ ไพ่ใบนี้ มาดูไพ่ใบนี้ต่อ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่บอกชัยชนะนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นแทนตัวแทนของ อ่า นักรบนะคะ ที่เขาออกไปในสนามรบนะคะ แล้วเขาได้ชัยชนะกลับมา แต่ความหมายอีกอันหนึ่งที่มันแฝงอยู่ในไพ่ใบนี้ก็คือว่า มันเป็นชัยชนะที่ แย่ เอ่อ แลกมาด้วยความยากลำบาก ความเพียรนะคะ ระหว่างจุดที่เริ่มต้นนะคะ จนไปถึงจุดที่จะถึงชัยชนะเนี่ย โอ้ คุณต้องผ่านอะไรร้อยแปดพันเก้าเลยนะคะ คือคุณต้องผ่านหลายๆอย่างมากๆนะคะ คุณถึงจะได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ถ้าเป็นนักเรียนนะคะ เรียกว่าคุณต้องเรียนหนักอ่ะ คุณถึงจะสอบผ่าน เพราะฉะนั้นเมื่อใช้กับความรัก ถ้าคุณจะผ่านมันให้ได้เนี่ย คุณรับรองเลยว่าคุณเจอเยอะนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ไพ่อันนี้ เริ่มต้นเลย ปวดหัวมาก่อนเลยนะคะ คิดเยอะ ปัญหาอุปสรรคเยอะมากนะคะ ปัญหาอุปสรรคในที่นี้เนี่ย อย่าไปตีว่าอุปสรรคมันจะได้เป็นสิ่งที่เข้ามานะ มันต้องแปลเรื่องของจิตใจด้วยอะ ความรักครั้งนี้ หลงมากก็คิดมากด้วยนะคะ คุณลองดูซิว่าคุณน่ะหลงเขามากไหมนะคะ คิดถึงเขาตลอดเวลาหรือเปล่า แต่ไพ่ The Sun ก็เป็นไพ่ที่ดีเช่นกันนะคะ ก็หมายความว่าถึงแม้มันจะเหนื่อย มันจะยาก มันต้องใช้ความเพียร มันจะลำบาก เพราะไพ่ใบนี้บอกว่าจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะคะ ต้องผ่านอะไรเยอะนะคะ แต่ว่า กรกฎไม่กลัวหรอกนะคะ ถึงแม้ไพ่ข้างๆจะบอกว่าคิดเยอะเนี่ยค่ะ แต่เหมือนกับว่า เรามีจุดมุ่งหมายไง เรามี สิ่งที่ตั้งเป้าหมายแล้ว แล้วเราก็อยากจะให้มันประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้คือเป้าหมายของคุณนะคะ เพราะตำแหน่งที่ดิฉันวางไปเนี่ยมันคือแทนตัวเขา ก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นเป้าหมายของคุณไม่ว่าเส้นทางรักเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ คุณก็จะทำ คุณก็จะไป คุณก็จะเดินก้าวไปสู่จุดนั้นน่ะ พอมาถึงความรู้สึกที่มีต่อความรัก มันเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ มันไม่เหมือน The Lover นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ย มันยิ่งกว่าเยอะนะคะ มันหมายถึงการลุ่มหลงเอามากๆนะคะ เอ่อ แล้วเป็นการที่บอกว่า ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ รักก็รัก รักมาก ถ้าเกลียดก็เกลียดมากเหมือนกัน คือมันจะสุดๆไปด้านใดด้านหนึ่งเลยนะคะ มันจะไม่มีการเดินตรงกลางอะนะคะ ถ้าแค้นก็แค้นเยอะนะคะ แต่ถ้าตอนนี้ขึ้นมาเท่าที่ดูตามไพ่เนี่ย จะเป็นลักษณะของความรักซะมากกว่า คืออยากได้อะนะคะ จะต้องได้กับความรักครั้งนี้นะ จะทำทุกอย่างเพื่อ เพื่อจะให้ประสบความสำเร็จนะคะ เพื่อให้สมใจปรารถนา ไพ่หนึ่งเหรียญก็เหมือนกันนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญก็เป็นการเริ่มต้นเหมือนกันนะคะ ก็คือ คุณจับมันแล้วนะ เมื่อมาใช้แทนกับความรักเนี่ยคือ คุณมีเป้าหมาย นี่คือเป้าหมายของคุณนะคะ ซึ่งคุณก็คือเหมือนกับว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณ เขาเป็นเป้าหมายของคุณอะ คุณจะทำ ทุกวิถีทางเพื่อให้ เพื่อให้ประสบความสำเร็จ นะคะ ไพ่ใบนี้ประกบคู่กับไพ่ใบนี้นะคะ มันจะบอกความรู้สึกเลยว่าบางครั้งความรักที่เข้ามาเนี่ยนะคะ มันอาจจะต้องทำให้คุณเสียน้ำตานะ ดูไพ่ใบนี้นะคะ เศร้า อึดอัดนะคะ มันเป็นความ คือรัก รักนั่นแหละนะคะ แต่มันเป็นรักที่บางครั้งเนี่ยมันมีอารมณ์ความรู้สึก เอ่อ ไม่ได้ไปในแง่ของความสุขอย่างเดียวนะคะ คือความรักของคุณในช่วงนี้เนี่ย มันอาจจะทำให้คุณต้องร้องไห้บ้าง เสียใจบ้าง อารมณ์ความรักช่วงนี้มันก็เลย เอ่อ ไม่ได้มีแต่อารมณ์สมหวังอย่างเดียวนะคะ นี่ มาเป็นแพ็กเกจเลยนะคะ ทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์มาด้วยกันเลย ช่วงนี้อารมณ์ของชาวราศีกรกฎนะคะ สุขก็สุขมากนะ ทุกข์ก็ทุกข์มากนะคะ คือ ไปสุดๆด้านใดด้านหนึ่งอะค่ะ นะคะ ไพ่ใบนี้ก็ชอบขึ้นมากเลยกับเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ความรักของคุณเนี่ยนะคะ อยากจะบอกว่า มันก็ค่อนข้างเปราะบางด้วยนะ นะคะ ดิฉันมองว่ามันเป็นฝ่ายเหมือนคุณหลงเขานะ นะคะ ในไพ่อันนี้ขึ้นมาเหมือนกับ คุณน่ะมีจุดมุ่งหมาย คุณอยากจะเอาชนะใจเขาให้ได้เนี่ย คุณเลยอย่างที่บอกว่า สุดๆเลยด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ให้ ให้ชนะนะคะ ให้ได้ใจเขามานะคะ เพราะอย่างไพ่นี่บอกว่าชัยชนะเนี่ยเกิดขึ้นจากความเพียรพยายามใช่ไหม นะคะ ไพ่ The Fool อีกใบหนึ่ง ไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของ <coughs> ขอโทษนะคะ อ่า ไพ่ The Fool เนี่ยนะคะ มันเป็นไพ่ของอิสระเสรีภาพนะคะ ถ้าแปลในด้านนี้ก็หมายถึงว่า บางครั้งการดำเนินความรักของคุณใน ในขณะนี้นะคะ มันจะเป็นไปแบบว่า ไม่มีแพทเทิร์นนะคะ ไม่ เอ่อ อย่างที่บอกอารมณ์คุณเนี่ย ช่วงนี้สุดขั้วเลยนะคะ คือคุณทำทุกอย่างตามใจตัวเองอะนะคะ เอ่อ ไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างต่างกับใบนี้เหมือนกันนะ เห็นไหมคะ อย่างที่ฉันบอกว่าราชินีเนี่ยเขามองที่เหรียญ เขาคิด เขาโฟกัสไปแล้วนะคะ แต่ว่าการโฟกัสของเขาเนี่ยคือเขาโฟกัสไปจะทำอะไรเนี่ย เขาโฟกัสไปแล้วว่าเขามีจุดมุ่งหมายที่จะทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรื่องความรักก็คือจุดมุ่งหมายของคุณก็คือความรักครั้งนี้แหละนะคะ มันดันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา ถ้ามันไม่มีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ ดิฉันก็จะมองว่าความรักของคุณเนี่ย เวลาคุณทำอะไรคุณค่อนข้างที่จะ เอ่อ ค่อยๆก้าวนะคะ รู้ว่าควรจะก้าวหรือไม่ก้าว แต่พอมันขึ้นไพ่ The Fool ขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับความรักครั้งนี้คุณปล่อยอิสระเลยนะคะ คุณไม่มี ไม่มีกรอบให้มันน่ะนะคะ คือฉันจะรัก ฉันก็จะรัก นะคะ ไม่รั้ง ไม่มีอะไรรั้งคุณไว้ได้นะคะ คือ คุณทุ่มกับมันเต็มที่ เพราะอย่างที่บอกว่าไพ่เนี่ยประกบมาทั้ง สองใบเลยนะคะ ขึ้นมาพร้อมกันเลย คือ สุดโต่งเลยนะคะ ทุ่มสุดตัว เวลารักก็รักมากนะคะ เวลามีเรื่องทะเลาะกันเนี่ยก็เสียใจมากเหมือนกันนะคะ ถ้าจะคบนะช่วงนี้นะคะ คือเรียกว่าช่วงนี้ชาวราศีกรกฎความรักมีรสชาตินะคะ ดีใจดีใจมาก เสียใจเสียใจมากนะคะ แอบร้องไห้ก็บ่อย แต่ไพ่ใบสุดท้ายพอจะชื่นใจนิดนึงนะ นะคะ เขาเรียกว่าไพ่สามใบเนี่ยเป็นไพ่การยินดีนะคะ ก็น่าจะแปลว่า เอ่อ ระหว่างทางของมันเนี่ยนะคะ คือสุดท้ายปลายทางของมันเนี่ย มันก็มีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยนะคะ เอ่อ เรียกว่าไม่เสียแรงที่ลงทุนลงแรงไปอะนะคะ แต่ มันก็แล้วแต่อีกนะคะ เพราะว่า คือคุณ คุณก็ต้องเหนื่อยกับมันมากๆนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นไพ่ที่เรียกว่า ลุ่มหลงอะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ กับคนคนนี้นะ จะต้องบอกว่า รักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อ สลัดยากนะคะ ถ้ารักแล้วเนี่ย ลืมยากมากนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา เรียกว่าสรุปง่ายๆอย่างนี้ ถ้ากรกฎช่วงนี้มีความรักนะคะ ความรักของคุณเนี่ยลึกซึ้งนะคะ เอาเป็นว่ารักรักมากเลยนะคะ คุณเนี่ยทำทุกอย่างนะคะ จะลำบากยังไง จะมีอุปสรรคยังไงนะคะ พร้อมที่จะทำนะคะ ต้องร้องไห้ ต้องเสียใจก็ยอมนะคะ ต้อง เอ่อ ไม่เป็นไปอย่างที่เราชอบ ไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราอยากจะเป็นนะคะ ต้องเป็นฝ่ายเจ็บช้ำนะคะ หลายๆเรื่องก็ยอมนะคะ ยอมทุกอย่างนะ เพราะอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ย เอ่อ ทำอะไรเนี่ย อะไรที่ไม่เคยทำนะคะ อะไรที่ไม่เคยทำ อะไรที่แบบว่าเคยอยู่ในกรอบมาตลอดเนี่ย ถ้าเจอกับรักช่วงนี้เนี่ย อาจจะทำอะไรนอกกรอบไปนิดนึงนะคะ เห็นไหม The Fool ค่อนข้างต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าระวังจะเกิดความ เขาเรียกว่ายั้งคิดนะคะ บางเรื่องนะ ผู้หญิงเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงแล้วหยิบได้ไพ่ใบเนี้ย เอิ่ม จะใช้คำพูดว่ายังไงดี ให้ระวังเรื่อง เอ่อ เรื่องชู้สาวนะคะ ให้ระวังไว้ ถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ และอย่างที่บอกอารมณ์คุณช่วงนี้มันสุดโต่งมากนะคะ คุณก็ต้องพิจารณาดีๆว่า ถึงแม้ใจมันจะรักเขามากเนี่ยนะคะ คุณก็ต้องดูในหลายๆเรื่องนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่ลุ่มหลงนะคะ แล้วส่วนใหญ่มัน มันมักจะมีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็ต้อง เอ่อ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เกิดอารมณ์ตามที่ไพ่ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ดิฉันคิดว่ามันไม่มีอะไรหยุดยั้งใจเราได้แล้ว เพราะช่วงนี้ใจเราทุ่มไปเต็มที่แล้วนะคะ ก็ขอให้ดูไพ่ด้วยความมีสตินะคะ ถ้าใครไม่เป็นไปตามนี้ก็ดูแล้วก็ผ่านมันไปนะคะ แต่ถ้าใครเป็นไปตามนี้เลยนะคะ ให้หยุดคิดสักนิดนึงนะคะ เวลาเราจะรักใครเนี่ย คือมันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ เพราะว่าจากที่ดิฉันดูคนมาหลายๆดวงเนี่ยนะคะ ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าช่วงไหนที่หลงมัวเมา หรือว่าแบบรักมากๆ รักสุดๆเนี่ย ต้องให้เผื่อใจไว้นิดนึงนะคะ รักมากๆ เวลาเสียใจมันก็จะเสียใจมากเช่นกันนะคะ แล้วมันเกิดว่าเหมือนกับว่ามันจะลืมยากนะคะ บาดแผลนี้มันจะทิ้งในใจคุณอยู่นาน บางครั้งทำให้โอกาสที่คุณจะได้เจอคนดีๆนะคะ หรือว่าเจอคนที่เหมาะสมกับเราจริงๆน่ะ คุณอาจจะพลาดโอกาสช่วงนั้นไปนะคะ จบแล้วค่ะ สำหรับกรกฎ สวัสดีค่ะ